นิทานไทย
ราชาลูกกวาด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรห่างไกล ชื่อฮอกเกนวูด เชื่อหรือเปล่า ที่นั่นเป็นอาณาจักรที่ปลูกขนมได้ มันเป็นดินแดนแห่งขนม แต่อาณาจักรนั้นไม่ได้ปลูกขนมให้ตัวเอง มันถูกปลูกเพื่อให้ราชาแห่งฮอกเกนวูด
โฮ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  โอ้ อรุณสวัสดิ์ท่านราชา วันนี้เมนูพิเศษคือลูกอมเปรี้ยวพะยะค่ะ หวังว่าท่านจะชอบนะพะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไปให้เชฟ ไปทำเมนูขนมอร่อยๆมา โอ้โอ้แน่นอนพะยะค่ะ แต่ว่า เชฟไม่ได้มาที่นี่เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องกินด้วย
ราชาไม่เคยเป็นตัวอย่างที่ดีในการเป็นคนซื่อสัตย์ขยัน ประชาชนของเขาก็เลยทั้งขี้เกียจและไม่ซื่อสัตย์
อาหารเช้า
ท่านราชา ไข่เจียวลูกอมเปรี้ยวชะเอมเทศ และน้ำกัมมี่แบเพคะ
อร่อย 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 ได้ถุงทองเป็นรางวัลตอบแทนหรือยังมิสสวีททูธ <coughs> ท่านราชา ตอนเช้าท่านมักจะพูดถึงการให้ถุงทอง แต่ท่านไม่เคยให้ใครพะยะค่ะ โอ้ อย่างนั้นเหรอ ข้าลืมสมองไม่ดีนะ นี่สำหรับความจริงใจและงานของเจ้า
แน่นอนว่าคนเฝ้าราชาโกหก ราชาเอาแต่คิดถึงขนม ก็เลยไม่ใส่ใจ และเอาแต่ลืมสิ่งที่พูดออกไปหรือทำออกไป ประชาชนฮอกเกนวูดเบื่อกับความต้องการอันมากมายของราชา แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาจะได้อะไรก็ตามที่ต้องการได้โดยง่าย ที่พวกเขาต้องทำแค่ปลูกขนม
โอ้ย ศาลหลวงพร้อมแล้ว ท่านราชา เขาเอาที่ดินของหม่อมฉันไปแล้วไม่ยอมรับ ฮะ ที่ดินนั้นไม่ใช่ของเขาแต่แรกพะยะค่ะ ตอนที่หม่อมฉันเหยียบที่ดินนั้นเขามาอยู่ที่นั่นด้วยซ้ำและถ้ามันเป็นที่ดินของเขา เขาก็ต้องอยู่ที่นั่นตลอดเวลาสิพะยะค่ะ หม่อมฉันไม่ต้องอยู่ที่นั่นตลอดเวลา แต่เขารู้ว่ามันเป็นของหม่อมฉัน ก็อาจจะรู้ แต่หม่อมฉันไม่ยอมปล่อยมันไปแล้วล่ะในตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ที่ดินของเจ้าปลูกอะไร ผักผลไม้ทุกชนิดพะยะค่ะ ฮะอะไรนะไม่ปลูกขนมเหรอ <laughs> ท่านราชาหม่อมฉันสัญญาว่าจะทุ่มเทครึ่งหนึ่งของที่ดินในการปลูกขนมให้กับวังพะยะค่ะ ดีมากที่ดินเป็นของเจ้าเอาละ จบการไต่สวน
ราชามีกลุ่มที่ปรึกษาที่ฉลาดเฉลียวที่เอาแต่ห่วงเรื่องที่เกิดขึ้นในฮอกเกนวูดมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ท่านราชาเมื่อกี้มันไม่ใช่การแสดงความยุติธรรมนะพะยะค่ะ โอ้ขอร้องเถอะส่วนใหญ่ข้าไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเจ้าพูดด้วยซ้ำ
ท่านราชามันหมายความว่าที่ดินมันเป็นของชายคนแรกนะเพคะ
ใช่ แต่ว่าขนมล่ะ ขออภัยท่านราชา แต่ถ้าเราทำแบบนี้ต่อไป อีกไม่นานพวกเราต้องมีปัญหาพวกเราต้องแย่แน่ ประชาชนฮองเกนวูดเริ่มขี้เกียจและไม่ทำงานอัตราการก่ออาชญากรรมก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าพวกเขารู้ว่าราชาของพวกเราติดของหวานพะยะค่ะ
ท่านราชาพวกเขาเรียกท่านว่าราชาขนมนะ
<laughs> ราชาขนมงั้นเหรอข้าชอบมาก เอาละไปได้แล้วแล้วเชฟของข้าอยู่ไหนไหนบอกว่าจะทำนูแกตให้ข้ากิน
เหล่าที่ปรึกษาออกไปโดยไม่พูดอะไรเลยสิ้นหวังกับราชาของตัวเอง ตอนราชาขนมตอนเด็กๆพ่อแม่ของเขาเข้มงวดมาก พวกเขาไม่เคยให้เขาได้กินขนม ราชาเลยคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะต้องกินขนมให้ได้มากที่สุดเลย เขาอยากจะกินอะไรก็ได้ ตอนเขาโตขึ้นมาและเป็นผู้ใหญ่เขาควรจะได้เอาแต่ใจเพราะพ่อแม่ไม่เคยให้เขาเอาแต่ใจ ทั้งๆที่เขาเป็นราชาและเป็นผู้ใหญ่แห่งฮอกเกนวูดเขาก็ยังโทษพ่อแม่ของตัวเองอยู่แต่ไม่นานเขาจะเจอกับปัญหาที่ใหญ่กว่า
ท่านราชา โอ้ท่านราชาราชาที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลราชาขนมของข้าข้าขอก้มหัวให้กับความยิ่งใหญ่และปัญญาของท่านเจ้าคือใครโอ้หม่อมฉันเป็นแค่นักเดินทางที่ตามหางานทำหม่อมฉันเดินทางคนเดียวหิวกระหายตอนที่ได้ยินว่าอาณาจักรนี้ปลูกขนมได้และราชากินแต่ขนม ขออภัยนะท่านราชาหม่อมฉันก็เลยรู้ว่าสภาพการเมืองของอาณาจักรไม่ค่อยดีและหม่อมฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคนหลายคนมาบอกข้าว่าให้เลิกกินขนมข้าไม่ต้องการให้ใครมาสั่ง เลิกกินขนมงั้นเหรอ นั่นมันผิดมากๆนะที่จริงแล้วหม่อมฉันรู้สึกว่าท่านยังกินขนมไม่พอ เพราะท่านไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมันก็เลยทำให้ท่านไม่ได้เป็นราชาที่ดีที่สุดในจักรวาล
ราชาขนมดีใจมากที่มีคนเข้าใจเขา เขาจ้างคนใหม่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวทันที แต่ที่ปรึกษาคนอื่นๆไม่พอใจ ที่ปรึกษาคนใหม่ไม่เสียเวลา เขาเปลี่ยนกฎของอาณาจักร และเอาลายเซ็นของราชามาเพื่อเปลี่ยนนโยบายของอาณาจักร ซึ่งราชาขนมไม่คิดที่จะอ่านมันเลย นโยบายแรกคือห้ามปลูกผักในฮอกเกนวูด ที่นี่จะปลูกได้แต่ขนมชนิดต่างๆเท่านั้น อยู่ดีๆ อาณาจักรก็มีขนมมากมาย จนคนชั่วที่ถูกขังไว้ในคุกใต้ดินต้องถูกปล่อยออกมา ขนมนั้นจะต้องถูกเอาไปเก็บในคุกใต้ดิน ในห้องใต้หลังคา รวมไปถึงกระเป๋าของทหาร ประชาชนฮอกเกนวูดค่อยๆขี้เกียจมากขึ้น และไม่อยากจะขยับร่างกาย และราชาขนมนั่นเหรอ ก็เอาเป็นว่าเขาหลับนานขึ้น และไม่คิดถึงอะไรเลย นอกจากขนม แต่วันหนึ่ง
ท่านราชา อาณาจักรดิมิเซียประกาศสงครามแล้ว งั้นเหรอ ก็ได้ ข้าคิดว่าเราจะรับคำท้าใช่ไหม แล้วก็เตรียมตัวเอาไว้ที่ปรึกษาคนใหม่ของข้าล่ะ ท่านราชา เขาไปแล้ว เราไปสืบมาแล้ว แล้วก็รู้ว่าเขาคือราชาเอโรเนียส ราชาแห่งดิมิเซีย ที่กำลังประกาศทำสงครามนี่แหละพะยะค่ะ
เราไม่มีอะไรเลยท่าน ไม่มีอาวุธ ไม่มีทางป้องกันตัวเอง เราจะทำยังไงดี เขาเอาทองของเราไปหมดเลย เราแย่แล้วราชา ราชาขนมเป็นครั้งแรกที่ลุกขึ้นจากบัลลังก์หลังตรง เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาทำอะไรกับอาณาจักรตัวเอง เขาปล่อยให้คนแปลกหน้ามาหลอกเขาแล้ว เขาอับอายมากๆ
ข้าขอโทษพวกเจ้าจริงๆ พวกเจ้าควรจะมีราชาที่คิดถึงประชาชน ไม่ใช่คิดถึงแต่อาหารที่อยากกิน ข้าผิดมาตลอด แต่พวกเจ้ายังทนข้า แต่ว่าข้าขอสัญญาว่าข้าจะไม่ยอมให้ราชาเอโรเนียสมาเอาบัลลังก์ของข้าไป โดยการหลอกข้ากับประชาชน ข้าจะขอให้ทุกคนในอาณาจักรออกมาสู้สงคราม
แต่ว่าเราไม่มีอาวุธ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องชนะด้วยความฉลาดฮอกเกนวูดเอาขนมที่มีทั้งหมดออกมาอย่าเหลือกัมมี่แบร์ไว้แม้แต่ชิ้นเดียวเราจะทำสงครามเพื่อฮอกเกนวูด
ดิมมินเซียและฮอกเกนวูดนั้นปะทะกันในสนามรบ
ท่านราชา หม่อมฉันรู้ว่าทุกคนได้รับคำสั่งแล้ว แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่สนใจนะท่านราชา <laughs> ข้าคิดว่าพวกนั้นคงกินขนมจนหมดขี้เกียจจะป้องกันตัวเองด้วย โจมตี พวกนั้นบอกว่าโจมตีเหรอ
เมื่ออาณาจักรดิมินเซียโจมตีด้วยปืนใหญ่ของตัวเอง สิ่งที่ออกมาก็คือขนม ชะเอมเทศ หมากฝรั่งและอมยิ้ม
อะไรเนี่ย นี่อะไรกัน
อาณาจักรฮอกเกนวูดนั้นที่ไม่มีอาวุธป้องกันตัวเองเลย ก็ได้แอบเข้ามาในดิเมนเซียคืนก่อนหน้านั้น แล้วเอาขนมมาเติมในปืนใหญ่
กล้าดียังไง โอ้ไม่ใช่แค่นั้นหรอกราชาเอโรเนียสเรายังมีไม้ตายเอากัมมี่แบร์นูกาทีนและคาราเมลออกมา
ประชาชนฮอกเกนวูดใช้เวลาทั้งคืนในการทำกัมมี่แบร์และลูกโป่งแก๊สที่มีนูคาทีนเหนียวกับคาราเมลอยู่ข้างใน
เหนียวมากเลย นี่กัมมี่แบร์เหรอกัมมี่แบร์ เหนียวติดไปหมดแล้ว
และราชาเอโรเนียส
เฮ้ย ขอโทษทีนะเราไม่ได้ยินนะเจ้ามีแต่ขนมติดตัว
ราชาเอโรเนียสโดนกัมมี่แบร์เล่นงานและเขาขอโทษราชาขนมที่ไปหลอกเขาเข้า
ข้าผิดเองที่เป็นราชาที่ไม่สนใจประชาชนและอาณาจักรข้าเข็ดแล้วล่ะท่านราชา ท่านคิดถูกเรายืนยันว่าท่านเป็นราชาที่เหมาะกับฮอกเกนวูดที่สุดแล้วพะยะค่ะ
ราชาขนมให้อภัยเอโรเนียสและสาบานจะไม่เมินอาณาจักรอีกฮอกเกนวูดเลิกปลูกขนมและเริ่มปลูกผักผลไม้ ประชาชนฮอกเกนวูดไม่จำเป็นต้องปลูกขนมเพื่อหาความยุติธรรมอีกต่อไปและประชาชนรักความยุติธรรมของราชาสำหรับราชาฮอกเกนวูดน่ะเหรอเขารักชื่อใหม่ของเขาและเขาเป็นที่รู้จักในราชาที่มีความยุติธรรมและใจดีที่สุดที่ฮอกเกนวูดเคยมีตำนานยังบอกว่าสวนขนมของราชาขนมน่ะยังเป็นจุดหมายสำหรับคนที่ชอบกินขนมที่ต้องไปยังไงแล้วเราจะไม่กินขนมกันสักนิดหน่อยบ้างได้ยังไง